นี่ครับสาเหตุ สองตัว นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เข้าไปได้ยังไง สองตัวนะครับ ครับผมมาซ่อมพัดลมฮาตาริระบบสัมผัสนะครับ ระบบสัมผัสเปิดไม่ติดนะครับเสียบปลั๊กให้ดู ไม่สัมผัสอะไรเลยนะครับไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยไม่ทำงานเลย ก็หมุนฐานออกมานะครับตัวนี้ก็ อยู่ข้างล่างระวังนะครับจะมีเดือย นี่ งัดตรงเดือยขึ้นหน้าขึ้นมาก่อนนะครับ ก็มีน็อต สี่ตัว หมุนน็อตออกมามันจะมีแผงข้างในนะครับแผง แผงวงจรเดี๋ยวหมุนน็อตออกมาก่อน หมุนน็อตออกมาสี่ตัว แล้วก็ยกออกมาเลย อ่า มีรอยมีรอยช็อตครับ นี่ครับ รอยช็อตสองจุด แล้วก็สาเหตุนี่ครับสาเหตุ สองตัว นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เข้าไปได้ยังไง สองตัวนะครับสองตัวเนี่ยที่ช็อต ตรง ซี พี ยู ด้วย นี่ครับรูที่เข้าครับรูนี้ครับใครมีพัดลมรุ่นนี้ อ่าถ้า มีจิ้งจกจิ้งจกเยอะปิดตรงนี้ครับปิดรูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ เข้าตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ มุดเข้าไปตรงนี้นี่ นี่ครับ นี่กับทีวีเหมือนกันครับที่ผมเคยลงไว้ให้ให้ให้อุดครับอุดรูนะครับรูทีวี ถ้าตูดทีวีมีรูใหญ่ครับให้อุดที่ผมลงเคยลงไว้ให้ดูครับ บางเครื่องเป็นเกือบสิบตัวเลยครับมันเครื่องทีวีนะครับ นี่ครับ นี่เห็นรอยเลยครับ นี่รอยช็อตนะครับ เหลืองๆเห็นไหมสองจุดสองตัว นี่ครับสาเหตุ <laughs> โอ้ ซี พี ยู เสียไหมถ้า ซี พี ยู เสียนี่ก็เสร็จเลยครับ พัดลมต้องไป เอาเป็น ดัดแปลงถ้าไม่มีแผงก็ดัดแปลงเป็นเมนวลได้ครับเพราะว่ามอเตอร์ไม่เสียครับมอเตอร์ไม่เสียแน่นอนจะเสียตรงแผงครับแผง ซี พี ยู นี่ครับ จิ้งจกช็อตเดี๋ยวต้องถอดแผงมาดูก่อน ครับก็จะมาลองดู นะครับเสียบไฟแล้วนะครับเสียบไฟแล้วนี่ครับไฟก็จะเข้ามาสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกดรีโมทสั่งจ่ายไฟเข้ามอเตอร์นี่ครับ มอเตอร์มันกับพัดลมตั้งโต๊ะทั่วไปแล้วครับนี่ นี่ เข้ามอเตอร์นะครับ เข้าแคปเข้าอะไรนะครับ มาวัดไฟให้ดูไฟสองร้อยยี่สิบ ตัวนี้คือฟิวส์นะครับฟิวส์ฟิวส์จะผ่านมานี่นะครับไฟเข้าสองจุดนี้เราจะวัด วัดไฟฟิวส์ออกมาขาออกเลยนะครับนี่คือฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ตรงนี้ขาออกนะครับออกตรงนี้ นะครับ สองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบนะไฟเข้านะครับ ไฟเข้า ไฟเข้ามาสันนิษฐานครับ ไอ ซี เสีย เพราะว่าจิ้งจกอยู่ตรงนี้พอดีครับตรง ไอ ซี พอดี สันนิษฐาน ไอ ซี เสียครับ <laughs> เดี๋ยวจะ เปิดมาดูข้างใน มาดู ฟิวไม่ขาด อ่าครับผมก็สรุปไล่เช็คแล้ว บอร์ดเสียครับ ซี พี ยู นี่ครับ นี่ครับตัว R เอ้ยตัว C ครับ capacitor ที่บอกว่าบวมๆนะครับ บวมนะ เห็นไหม นูนๆนี่ ขาดนะครับขาขาดช็อตขาขาดเลยนะนี่ เดี๋ยวขาเดียวถอดออกมา นี่บวม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ตรง ไอ ซี ตัวนี้ครับช็อต ไอ ซี ตัวนี้ แล้วก็ลามมา ลามมาครับไฟ ไฟมาถึงตรงนี้ ไล่ไฟมาเข้า ซี พี ยู เข้า ซี พี ยู แต่ไม่มีไฟสั่งสั่งออกนะครับ ไม่ไม่ไม่มีออก ไม่มีสัญญาณออกนะครับคือ ซี พี ยู เสียนะครับนี่ก็ ซื้อแผงใหม่อย่างเดียวครับแผงนี้ก็ห้าร้อยครับ ห้า ห้าร้อยกว่าบาทครับ นี่ แผงนี้ <laughs> เท่ากับพัดลมตัวหนึ่งเลยครับซื้อแผงนี้ <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นเป็นเป็นปุ่มกดนี่ก็จะก็จะไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ จิ้งจกเข้าไม่ได้ครับเหมือนกับทีวีครับแผงทีวีครับ ไล่ทีวีผมก็ไม่ได้ซ่อมนะครับเลิกซ่อมแล้วเพราะว่ามองไม่เห็นครับตัวนี้ก็ ขนาดขยายแล้วขยายอีกครับถึงไล่ <laughs> นี่ข้อของไอ้ หัวหน้า ผู้ฝึกสอนนะครับ ผู้จัดการทีมผมก็ซ่อมให้ ตั้งแต่ไมโครเวฟมานะครับไม่คิดค่าแรงนะครับเนี่ยพิเศษพิเศษนะซ่อมให้พิเศษไม่คิดค่าแรง คิดเฉพาะค่าอะไรถ้าอะไรที่ที่นี่มีผมก็เปลี่ยนให้ฟรีครับไม่คิดค่าอะไรนะครับ <laughs> อะไรที่บ้านมีครับถ้าไม่มีก็ถ้าได้ซื้อได้สั่งก็ คิดตาม ตามที่สั่งนะครับไม่คิดค่าแรง นะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับนี่ ชุดนี้นะครับ ยกแผงเลยครับเพราะว่า ซี พี ยู ไอ ซี พวกนี้นี่ครับ ถ้าตัวนี้มี มีเปลี่ยนได้ครับตัวนี้ตัวละยี่สิบกว่าบาทนี่ตัวนี้ไม่เกินสามสิบบาท ส่วนมากตัวนี้จะเสีย จะไม่มาถึงตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้มันช็อตสองตัวนะครับมันเลยลามมาเลย ช็อตแล้วช็อตอีกนะครับคือช็อตแล้วช็อตอีกไม่ไม่ช็อตทีเดียวครับ ช็อตทีเดียวตัวนี้ขาดไปเลยมันก็จะไม่มาถึงนี่ครับ นี่ช็อตแล้วตัวนี้ยังยังไม่เสียครับ มันลามมาลามมาแล้วก็ช็อตตัวนี้เสียอีก <laughs> ตัวนี้จะถูก มันไม่เกินสามสิบบาทตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไม่มีครับหาเปลี่ยนยากด้วยหลายขาเห็นไหมนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยน ถ้ามีมาเปลี่ยนก็ลำบากครับมองไม่เห็นครับ <laughs> ขาเล็กนิดเดียวเองครับนี่ เห็นไหม ซื้อแผงมาครับ ไม่ต้องไปจิ้มวัดไฟอันตรายครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงส่วนนี้ถึงครึ่งเลยนะครับถึงครึ่งแผงเลยครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะจิ้มผิดก็ตุ้มเลยนะครับเนี่ย ถ้าอาการอย่างนี้ แผงอย่างเดียวครับมอเตอร์ไม่เสียไม่มีเสียพัดลมมีแต่มีแต่แผงอย่างเดียวครับเดี๋ยวผมเอาแผงมาเปลี่ยนใส่จะเปิดให้ดูครับเปลี่ยนแผงแล้ว ครับ ตามนี้ครับนี่ มีรุ่นรุ่นรุ่นหนึ่งมันจะมี ตัวรีโมทตรงนี้นะครับตัวกดรีโมทตรงนี้ มีหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็จะมีสายขึ้นมาต่อตัวนี้จะต่อสายรีโมทออกมา ตัวรีโมทอยู่ติดกับแผงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไล่ ถ้าใครก็ ไล่ตามที่บอกครับตามเบื้องต้นพอครับไฟไฟผ่านฟิวฟิวไม่ขาดมาแค่นี้ก็พอครับผ่านไล่แค่ฟิวครับที่ฟิวฟิวตัวนี้นะครับ ฟิวตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ถ้าฟิวไม่ขาดถ้าฟิวขาดก็ใส่ฟิวเข้าไป ถ้าฟิวระเบิดอีกก็คือช็อตมีตัวช็อตครับ มีตัวช็อตก็ไล่มาถึงตรงตัว ตัวนี้พอครับถึงฝั่งนี้พอครับ ไฟเข้ามีไฟเข้า ไอ ซี ออก ไอ ซี ก็ ถ้าไม่มีเข้าก็ ไอ ซี เสียนะครับ แต่ตัวนี้มันมี มีออกมาออกมาแต่ไม่เข้าไม่ออก ซี พี ยู นะครับ ไอ ซี สั่งการสั่งการสั่งงานนี่ก็ ตัวนี้ก็ สัมผัสมาจากตัวนี้เข้าตัวนี้ครับสัมผัสมา ตัวสองตัวนี้เชื่อมโยงกัน ครับ นี่ไปสองร้อยยี่สิบถึงนี่เลยนะ จิ้มจิ้มนี่แตะกันตุ้มเลยนะครับนะฮะอันตราย พอเช็คฟิว ฟิวไม่ขาดไฟเข้าแบบนี้ก็ซื้อตัวนี้มาเสียบใหม่แค่นั้นครับง่ายดี นี่ครับซื้อตัว พัดลมก็ยังดีอยู่ก็ ไม่มอเตอร์ยังดีอยู่ก็ ใบก็ลื่นๆอยู่ครับก็ ซื้อมาครับนี่ก็ใช้ได้อีกนานครับ ครับผมก็เปลี่ยนแผงวงจรเสร็จแล้วก็จะทดสอบให้ดูครับซื้อมาเปลี่ยนเสร็จ อ่ามาเปลี่ยนอยู่ในห้องครับห้องสนามไปซื้อในโคราชนะครับร้าน ไพศาลนะครับห้าร้อยสามสิบบาทนะครับค่าอะไหล่ นี่ก็เก็บ ไอ้ ค่าซ่อมเฉพาะค่าอะไหล่นะครับค่าแรงไม่คิดนะครับให้ซ่อมให้ผู้จัดการทีมนะครับให้ให้หมอ นี่ก็อยู่ในห้องนะครับ ที่พักที่พัก นี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้หัวแรงครับแค่เสียบ ช็อกเก็ตแค่นั้นถอดออกเสียบแค่นั้นครับนะมาลองดู นี่ครับ ระบบสัมผัสนะครับ สัมผัสคือไม่ต้องแตะเลยนะครับแค่ผ่านๆนะครับ นี่ครับแค่ผ่านๆนะครับสัมผัส <laughs> มันใช้ไฟเป็นเซนตัวจับเซ็นเซอร์ครับแสงไฟส่องขึ้นมานะครับนี่ครับก็จะมี timer ด้วยนะครับนี่นี่นี่คือเบอร์นะครับเบอร์สองเบอร์หนึ่งเนี่ยครับ แค่ผ่านๆนะครับแค่ผ่านๆเสียงมันนะครับ นี่ครับนี่แค่ผ่านๆไม่ได้กดเลยครับไม่ได้แตะเลยนะนี่นี่ นี่แค่ผ่านๆไม่ไม่ได้แตะเลยครับ <laughs> ไม่ต้องสัมผัสเลยนะครับ นี่ครับ สาม หนึ่ง ดูความแรง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามแรงครับแรงใช้ได้ ก็จะมีอะไร timer timer นี่ครับ นี่ ลูกเล่นมีลูกเล่นนะครับ ลมแรงดีครับ รุ่นนี้ นะครับระวังก็จะอุดจิ้งจกด้วยครับนะเดี๋ยวจะประกอบ นะครับยังไม่ใส่ฐานนะครับ นี่ครับ ไม่ได้แตะเลย แค่ผ่านๆนี่ครับ <laughs> ไม่ต้องแตะเลยนี่ แค่ผ่านๆนี่ สองสามแรง ใช้ได้โอเคครับผ่าน ก็ ไปซื้อมา บ่ายโมงครับบ่ายโมง <laughs> ซื้อ ร้านในโคราชนะครับอะไรเยอะแยะครับร้านไพศาล นี่ก็ห้าร้อยสามสิบ แผงนี้ครับยกชุดเลย ครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่ฐานให้ดู เดี๋ยวปิดก่อน นี่ ปิดใส่ฐาน ก็จะมีล็อกนะครับมีล็อกมีเดือยล็อกหยดลงไปเลยครับนี่ล็อก แค่นี้ครับ ตอนตอนถอดก็ระวังเดือยด้วยเดือยตัวนี้เดี๋ยวมันจะหัก ถอดแล้วเป็นเดือยหักหมดนี่ก็ล็อกข้างล่างแล้วก็อุดรู อุดรูจิ้งจกจบแค่นี้ใช้งานได้ครับผม